สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ทุกทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ ลีดยูไนเต็ดชนะเอเวอร์ตัน หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของพรีเมียร์ลีก อันดับหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่ง นัด สาม แต้ม สอง ซันเดอร์แลนด์ หนึ่ง นัด สาม แต้ม สาม ท็อตแนมฮอตสเปอร์ หนึ่ง นัด สาม แต้ม สี่ ลิเวอร์พูล หนึ่ง นัด สาม แต้ม ห้า นอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่ง นัด สาม แต้ม ส่วนโซนท้ายตารางนะครับ สาม อันดับสุดท้ายนะครับ ก็มีอันดับที่ สิบแปด เบิร์นลี่ หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม สิบเก้า เวสต์แฮมยูไนเต็ด หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ วูฟแฮมตัน หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน เอลเช่เสมอเรอัลเบติส หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลลีก เดอซ์ฝรั่งเศส เลอมองแพ้มงปลีเย่ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลีย อันดัสเสมอเวโรนา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สเปเซียเสมอซามโดเรีย หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง อูดิเนเซ่ชนะคาราเซ่ สอง ประตูต่อ ศูนย์ และโตริโนชนะโมเดนา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลเดเบลโบคาวของเยอรมัน สวิตเฟนแพ้ดุยเซดอฟ สอง ประตูต่อ สี่ พอยเซนเสมอแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เดนาโมเดรสเดนแพ้ไมน์ศูนย์ห้า ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และลอตไวท์เอสเซนแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกาของโปรตุเกส กินวิเซนเต้แพ้ เอฟซี ปอร์โต้ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน สปอร์ติ้งคีกอนชนะกอร์โดบา สอง ประตูต่อ หนึ่ง และอัมมาเรียเสมออาบาเซนเต้ สี่ ประตูต่อ สี่ ผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์ อูรูแพ้อิสเวส ศูนย์ ประตูต่อ สี่ และจาโร่แพ้ เอช เจ เค ศูนย์ ประตูต่อ สี่ ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก โอบีโอเดนเซ่แพ้อาฮุน หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดน วานาโมชนะเดกอฟอร์ด สาม ประตูต่อ สอง ปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกี คาซิมปาซาแพ้แทบซอนสปอร์ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ